ปีนี้เป็นปีใหม่ที่แม่อ้อมไม่มีกระจิตกระใจที่จะ ทำคลิปหรือทำอะไรนะคะ เพราะว่า บอกตรงๆเลยว่า คือแม่อ้อมรักต้ามาค่อนข้างมาก แม่อ้อมก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรหรือทำคลิปเลยด้วยซ้ำค่ะ ก็จะเงียบๆกับคนอื่นเขา ดูค่ะ ดูมัน ดูมันแม่อ้อมจะไม่อยากเข้าใกล้มันนะ มานอนรอนอนเฝ้าอย่างนี้ทุกวัน เมื่อกี้ให้ไปละชามนึงนะคะ อันนี้จะรอกินอาหารเปียกผสมอาหารเม็ด แล้วตอนเช้าเดี๋ยวนี้ก็มาขอเปียกกับผสมเม็ด แล้วแม่อ้อมก็ไม่สามารถที่จะจับมันเข้าบล็อกได้ เพราะว่ามันรู้ มันไม่เข้า มันไม่เข้าบล็อกค่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ คือพอเราเอาอาหารใส่ในบล็อก มันก็ไม่เข้านะ มันจะเดินตามเราเลย เรื่องของอาหารที่อยู่ในบล็อกไม่สน จะตามเราอย่างเดียว คือจะกินกับตัวเราเนี่ย แล้วเราก็เสียวมันจะงับขานะ แล้วดูมันนอน <laughs> เราก็สงสารมันนะ แต่ว่ามัน จับได้ไหมก็มันก็เมื่อวานวันก่อนว่าแม่อ้อมลูบหัวมัน มันก็ตบมือ ตบแม่อ้อมนะ ตบที่มืออ่ะ ก็นิดนึง แต่ว่าไม่ได้แรง คือตบเบาๆอ่ะ ว่าอย่ามายุ่ง คือเราก็พยายามค่อยๆค่อยๆ คือค่อยๆพยายามจับตัวมันจับอะไรมันให้ได้อ่ะ ก็ แม่อ้อมคุยกับเจ้าของเขาแล้ว เขาก็ จะแยกม่อนค่ะ หลายเรื่องอะนะ คือแม่อ้อมก็ยังไม่อยากจะอธิบาย เพราะว่ายังก็ คือไม่รู้ว่าเขา ตอนนี้เขาก็แปลกๆกับแม่อ้อมด้วยนะ แม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปฟังอะไรมาหรือเปล่านะคะ เราไม่รู้ว่าเขาไปฟังอะไรผิดๆมาหรือเปล่า เขาก็แปลกๆกับแม่อ้อมไปนิดนึง บอกตรงๆเลยว่า เราก็รู้สึกไม่ค่อยดีว่าเฮ้ยมันแปลกๆนะ เหมือนแบบไปฟังอะไรมา แล้วก็แบบเหมือนกลัวเรา เหมือนหรือว่าเหมือนอะไรเราสักอย่างนึงอ่ะ อันนี้บอกตรงๆเลย แม่อ้อมก็เลยยังเฮ้ยยังไงกัน ยังไงกัน คือยังงงๆอยู่นะ กับเจ้าของของเขาอะ แรกๆเขาก็คุยกับแม่อ้อมดีนะ พูดจริงๆ เขาก็คุยแบบดี แต่พอมาวันก่อน เขาแบบมองเราแปลกๆ แล้วก็เหมือนกับแบบว่ากลัวเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแปลกๆนะ แต่ถ้าถามว่าเราอะอยากจับม่อนให้เขาไหม อยากจับค่ะ เขารักจริงๆ เรารู้ว่าเขารักจริงๆ แต่ม่อนน่ะมันเหมือนมันยังไม่พร้อมที่มันจะไป เพราะมันไม่ยอมเข้าบล็อกอะ นี่ถ้าเกิดรู้ตั้งแต่แรกตอนที่เอาไปทำหมันนะคะ เรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นค่ะ พอตอนจะออกจากบล็อกมันยังไม่อยากออกเลย อันนี้ยืนทำตั้งนานแล้วมันยังไม่ลุกเลยค่ะเนี่ย ดูดิ ปกติพี่ฝนจะลุกมาฉี่ วันนี้พี่ฝนไม่ฉี่ ก็เมื่อวานนี้ก็ยังอยู่กันครบนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าแม่อ้อมเจอไอ้ตัวสีดำตัวเล็กที่อยู่ท้ายซอยมาวิ่งเพ่นพ่านอยู่แถวเนี้ย ก็เมื่อเช้านี้แม่อ้อมนึกว่านักรบก็เรียกว่าลบลบลบอ้าวปรากฏว่าไม่ใช่เป็นไอ้ตัวเล็ก เอาอาหารเปียกไปให้มันก็กินไปแล้วเรียบร้อย ก็แมวตรงนี้ก็ประมาณก็มีตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าม่อน นักรบ ไอ้ตัวสีดำตัวนั้น ไอ้ตัวสีดำตัวเล็กอีกตัวหนึ่งที่ว่าเหมือนม่อนเนี่ยมันไม่มาฝั่งนี้ค่ะ ไอ้ขอดนี่มากินบ้างเป็นครั้งคราว แม่อ้อมบอกแล้วว่าไอ้พวกนี้มันเก่ง ไอ้องค์ไอ้เอียอยู่ครบค่ะ น้ำตาลเนาะวันนี้แม่อ้อมต้องไปดูน้ำตาลด้วย เพราะว่าเขาฝากน้ำตาลแม่อ้อมไป3วัน เมื่อวานตอนเย็นแม่อ้อมก็ไปดู แล้วก็เช้านี้ก็ไปละ ก็ต้องไปดูมันอยู่ 2-3 วันนะคะ ม่อน ทำไมม่อนไม่ไปอยู่กับเขาล่ะลูก มันจะได้สบายนะลูกเข้าใจไหมแม่อยากให้หนูไป แม่อ้อมให้กินยาฆ่าเชื้อไปประมาณ 3-4 วันละ ก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าตามันเจ็บ แม่อ้อมเห็นตามันเจ็บกับ ตรงคอมันที่ถูกกัด แม่อ้อมก็เลยให้กินยาไป ไข้หายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ ดีขึ้น ตาที่หัวตาแดงๆหายแล้ว ดีขึ้น เดี๋ยววันนี้ให้กินอีกสักรอบดีกว่ามั้ง ก็ อ่ะ ขนมันนุ่มมากนะคะ มันกินอาหารดีอ่ะ กินดีอ่ะ ดูมัน ดูมัน เดี๋ยวแม่ไปทำข้างในก่อนนะม่อนนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เอามาให้ พร้อมกับลบ 2 ตัว รู้เปล่าลูก ม่อนเอ้ย ม่อนรอเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ รู้เปล่าลูก รอก่อนนะ และแม่อ้อมบอกเลยนะคะ ว่ารอบนี้นะ ถ้าแม่อ้อมรู้ว่ามีคนจันไรปากดีที่เอาแม่อ้อมไปพูดในสิ่งที่ไม่เป็นจริงนะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะจัดการ รอบนี้จะจัดหนักเลยค่ะ ปากดี ไอ้พวกปากดีเนี่ย ไม่เลิก ถ้าแม่อ้อมรู้เมื่อไหร่นะ โดนแน่ค่ะ คือไม่หยุดอะแทนที่เราดูแลสัตว์อยู่ดีๆ แล้วมันไม่หยุดเนี่ย มันหาเรื่องใส่ตัว เดี๋ยวมันจะโดนค่ะ อีคนคนเนี้ย เดี๋ยวมันจะโดนนะ